ครับผม ร้านยีนคาร์บอนนะครับ วันนี้ อีกแล้วนะครับอีซูซุปี สองพันยี่สิบ นะครับรถ ใส่ล้อจัดทรงมาเรียบร้อยนะครับ มาเพิ่มเติมอะไรแต่งที่ร้านเรานะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าจะมีอะไรบ้างนะครับผม ครับ ครับผมอันนี้ก็ ลูกค้าขอดูเป็นลาย เอฟ วัน มอนซ่านะครับ เรามีให้เลือกนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะให้ลูกค้าเช็คแล้วก็เลือกทรงนะครับ ทรงฝากระโปรงจะมีอยู่สองทรงนะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ตากล้องไล่ให้ดูนะครับ ว่าทรงฝากระโปรงมีแบบไหนบ้างนะครับ ครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ ลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นฝาคาร์บอนไล เอฟ วัน นะครับ แบรนด์มอนซ่านะครับ ทรง M นะครับผม ติดตั้งเนียนๆสวยๆนะครับผม เดี๋ยวให้ตากล้องพาดูนะครับ ว่ารายละเอียด fitment ความเข้ารูปความสนิทเนียนเงางามเป็นอย่างไรนะครับผม ผมแล้วก็จะมีเพิ่มเติมนะครับ อันนี้เป็น โลโก้นะครับครอบโลโก้ไทเทนะครับผมแล้วก็ จะมีกรอบป้ายนะครับผม กรอบป้ายไทเทนะครับ สำหรับท่านใดนะครับ สนใจนะครับฝาคาร์บอนหรืออะไรแต่งนะครับ ร้านเรานะครับเป็นตัวแทนหลักนะครับ ผมแบรนด์มอนซ่านะครับ ของจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ติดตั้งฟรีนะครับ ผมแล้วก็ มีติดตั้งนอกสถานที่นะครับ ทั่วเขตปริมณฑลเลยนะครับ ผมหรือจะเป็นจัดส่งต่างจังหวัดนะครับ ทั่วไทยนะครับ วันเดียวเท่านั้นนะครับ ส่งถึงที่นะครับผม โอเคนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ จากเพจทางร้านเรานะครับยีนคาร์บอนนะครับ หรือ Facebook นะครับผมยีนคาร์บอนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามนะครับผมใน TikTok นะครับยีนคาร์บอนด้วยนะครับผมขอบคุณครับ